เราพบกันอีกแล้ว เธอนี่เอง นายขัดขวางไม่ให้ฉันเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณและทำให้อาจารย์ของฉันพลาดโอกาสที่จะได้รับการรักษา การยึดร่างกายและการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณนั้นขัดต่อกฎแห่งสวรรค์ แม้ว่าฉันจะสามารถช่วยอาจารย์ของเธอได้สักระยะหนึ่ง แต่การลงโทษจากพระเจ้าจะไม่ปล่อยเธอไปในอนาคต หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว วันนี้พวกแกจะต้องตายกันหมด นั่นคืออะไร ก่อนหน้านี้เธอมีเพียงความแข็งแกร่งระดับปลุกเสก แต่ตอนนี้เธอมีความแข็งแกร่งระดับการเต้นของหัวใจ ยาก ที่แท้ก็เป็นยาที่ช่วยเพิ่มพลังวิญญาณได้ในทันที ตอนนี้ฉันรู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว ตกนรกไปซะ รวมหมื่นดาบ อึก แค่การป้องกันคงไม่ไหว ท่านผู้นำ เวลาของฉันมีน้อย ดังนั้นฉันจึงสอนได้เพียงวิธีการใช้พลังวิญญาณของท่านเท่านั้น แต่ฉันไม่สามารถสอนวิชาให้ท่านได้ แต่ด้วยพลังวิญญาณในปัจจุบันของท่าน ท่านเพียงแค่ใช้พลังวิญญาณเพื่อโจมตีผู้ฝึกฝนอมตะที่อยู่ต่ำกว่าระดับการเต้นของหัวใจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่านเลย ถนนนั้นเรียบง่าย จิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือ อา อา เป็นไปไม่ได้ แรงกดดันนี่ หรือว่าเขาอยู่ในช่วงการเต้นของหัวใจ หยุดช่วยผู้เผด็จการทำเรื่องชั่วๆได้แล้ว แกฆ่าอาจารย์ของฉัน แกอยากให้ฉันยอมรับความเมตตากรุณา ความยุติธรรมและศีลธรรมของแกเหรอ วันนี้แม้ว่าร่างกายและวิญญาณของฉันจะถูกทำลาย ฉันก็จะฆ่าแก เอ๊ะ หือ ได้ยังไงกัน ไม่ อย่าเพิ่งนะ ฉันยังไม่ได้ล้างแค้นให้อาจารย์ของฉันเลย ฉันยังไม่ยอมรับ ขยะไร้ประโยชน์ อ้า สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันคือสามเทพสิงเหยา สามเทพสิงเหยาคืออะไรกันแน่ สามเทพสิงเหยาเป็นตัวแทนของความปรารถนาทั้งสามประการของมนุษย์ ได้แก่ความโลภ ความโกรธ และความไม่รู้ ทั้งสามเทพสิงเหยาคือเทพเจ้าที่ควบคุมความปรารถนาทั้งสามนี้ นี่มันแย่จริงๆ พี่ชายไม่สบายใจเหรอ โอ้ พี่กลัวว่าคนอื่นจะมาขโมยจุดเด่นของพี่ใหญ่ไป ผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบล้วนเป็นลูกในตระกูลของฉัน และพวกเขาเป็นเกียรติแก่ตระกูลของฉัน ทำไมฉันต้องขโมยจุดเด่นไปด้วย พี่ชายทำไมไม่มอบตำแหน่งหัวหน้าตระกูลให้ฉันตอนนี้เลยล่ะ มิฉะนั้นจะเป็นเรื่องน่าอายมากถ้าเฉิงหยุนลี่ล้มเหลวในการทดสอบ น้องสามตลกแบบนี้ไม่สนุกเลยนะ ถ้าฉันไม่ได้ล้อเล่นล่ะ เกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่ถูกกันนะสิ <laughs> น่าสนใจมาก ผู้อาวุโสสองคนต่อสู้กันในงานเลี้ยงอาหารค่ำของตระกูล ซึ่งเป็นอันตรายต่อใบหน้าของตระกูล โปรดคิดใหม่อีกครั้งผู้อาวุโส มีเหตุผล แล้วจะรอดูผลการทดสอบละกัน ดูเหมือนว่าเฉิงหลงจะต้องมีแผนอะไรแน่ๆ เสี่ยวจูขอบใจนะ คุณเฉิงทหารชุดดำพร้อมแล้ว โปรดออกคำสั่งด้วย ถ้าลูกชายของฉันพลาด จงสังหารเฉิงเจิ้งและลูกศิษย์คนอื่นๆทันที ครับ หลังจากคืนนี้ตระกูลจะเป็นของฉัน ฝ่ามือไฟ ลาเกอร์ฝนเข็ม ฮึ บาเลียหิน เออ หยุดลี่จัวชิว ฮ่าเฉียฉิว ขอโทษนะ ฉันไม่คิดเลยว่าการทดสอบครั้งนี้จะเป็นแบบนี้ มันทำให้นายกับเสี่ยวเหวินบาดเจ็บ อย่ากังวลไปเลย ฉันสัญญาว่าจะช่วยเธอ เธอสองคนพักผ่อนก่อนนะ ต่อไปโปรยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่าไอเด็กโง่กล้าพูดหยิ่งยโสแบบนี้ออกมาได้ แกมีความแข็งแกร่งเกินกว่าคนรอบข้างตั้งแต่อายุยังน้อย น่าสนใจ แล้วฉันจะแสดงให้แกดู ผู้ชายคนนี้ เอ๊ะ อึก ฮะ เออ เออ หลังจากดูดซับหมอกพิษแล้วแกก็ทำอะไรไม่ได้ หือ นี่คืออะไร อ๋อ ไอปีศาจสารเลว ปีศาจ หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว มาฆ่าจางซวนเซอด้วยกัน เอ๊ะ สามเทพซิงเหยาหายไปแล้ว และเส้นทางสู่ความเป็นอมตะก็เปิดออก เอ๊ะ การกลับชาติมาเกิดของข้าเจ้าสบายดีไหม การกลับชาติมาเกิดของข้าเจ้าสบายดีไหม นายคือชาติก่อนของฉันจางซวนเซอ พูดให้ถูกคือข้าคือรัศมีแห่งจิตสำนึกของจางซวนเซอ เดี๋ยวนะทำไมฉันถึงเห็นนายที่นี่ ฉันตายแล้วเหรอ เปล่านะ เหตุผลที่เจ้ามาที่นี่เพื่อพบข้าเป็นเพราะเทพทั้งสามของข้าอยู่ที่นี่ ว่าไงนะ สิ่งที่เรียกว่าเทพทั้งสามหมายถึงความปรารถนาสามประการของมนุษย์คือ ความโลภความโกรธและความไม่รู้ ความปรารถนาทั้งสามนี้เป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้ที่ปลูกฝังความเป็นอมตะในจิตใจ เมื่อเทพทั้งสามรบกวนจิตใจ ผู้ที่ปลูกฝังอาจจะสูญเสียทักษะทั้งหมดและไม่สามารถขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ หรือถูกครอบงำโดยวิญญาณชั่วร้าย ดังนั้นผู้ที่บ่มเพาะความเป็นอมตะจะต้องทิ้งความปรารถนา โดยทั่วไปแล้วสามความปรารถนาที่ถูกเอาออกจะกลายเป็นควันเปล่าๆ หลังจากที่ความปรารถนาทั้งสามของข้าถูกเอาออกไปแล้ว พวกมันก็ยังคงควบแน่นและยังคงรูปร่างอยู่ ดังนั้นข้าจึงทิ้งมันไว้ในดินแดนลับของชื่อเหวย ซึ่งเป็นที่ที่ข้าเริ่มต้นตระกูล เมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลายเป็นบททดสอบของซิงเหยาซางกวน กล่าวอีกนัยหนึ่ง เทพทั้งสามซิงเหยาซางกวนเป็นทั้งสามความปรารถนาของนาย ถูกต้อง เมื่อนายรวมความปรารถนาทั้งสามไว้ในรูปปั้นสามซิงเหยา มันเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นตระกูลยังไง นั่นเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนที่ข้าจะขึ้นสู่อาณาจักรอมตะ จิตสำนึกทางวิญญาณของข้าไม่ได้มีมากนัก เมื่อข้าดึงแก่นแท้ของจิตวิญญาณและตื่นตัวอย่างแท้จริง ทุกอย่างก็ชัดเจน ตอนนี้เจ้าต้องจำไว้ว่าความปรารถนาทั้งสามที่ข้าทิ้งไว้ที่นี่ สะท้อนภูมิประเทศพิเศษของดินแดนลับจื้อเหวย ความปรารถนาทั้งสามจะดึงดูดให้เจ้ากลายเป็นเทพซิงเหยาซางกวน เมื่อความปรารถนาทั้งสามของผู้ทดสอบถูกดึงดูด ความปรารถนาทั้งสามจะกัดกร่อนผู้ทดสอบ ทำให้ผู้ทดสอบกลายเป็นหุ่นเชิดของความปรารถนาทั้งสาม มีเพียงสามพรสวรรค์เท่านั้นที่สามารถจัดการกับความปรารถนาทั้งสามได้ ได้แก่ เต่าลูเต่าฮาร์ดและหลิงไทความสามารถทั้งสามต้องแข็งแกร่งเท่านั้นที่เราจะต้านทานการพังทลายทั้งสามได้ นี่คือกุญแจสำคัญในการผ่านเทพซิงเหยาซางกวนทั้งสาม เหยโจวแม้ว่าความสามารถของเจ้าจะยังไม่ตื่น แต่เจ้ามีพลังทางจิตวิญญาณของผู้ฝึกฝนความเป็นอมตะ และยังมีโอกาสที่จะต่อสู้กับเจ้าแห่งโลกมนุษย์ แต่เจ้าต้องจำไว้ว่าศักยภาพของเจ้ามีมากกว่านั้นมาก ตอนนี้เจ้าสามารถกลับไปได้แล้ว รอก่อนฉันยังมีคำถามอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นจางซวนเซอร์หรือเย่โจวภัยพิบัติยังไม่จบ และสำนักอู่เจิ้นยังคงรอเจ้ากลับไป เกิดอะไรขึ้น เวนเอ้ยทำไมฉันถึงควบคุมมันไม่ได้ เออ เกิดอะไรขึ้น เยอะ <laughs> พี่หยุนลี่ดูที่เหย่โจสิ ทำไมจู่ๆเด็กคนนี้ถึงระเบิดพลังวิญญาณอันทรงพลังออกมาได้ขนาดนี้ มันเป็นการสิ้นเปลืองเกินไปที่มันจะมีพลังวิญญาณขนาดนี้ มันต้องเหมาะกับฉันแน่ๆ รีบมอบพลังให้กับผู้นำตระกูลเร็วๆ นั่นคือความปรารถนาทั้งสามของจางซวนซือ พรสวรรค์ทั้งสามของชิงหมิงสามารถควบคุมเทพทั้งสามได้ เทพทั้งสามหายไปแล้ว และเส้นทางสู่ความเป็นอมตะก็เปิดออก เอ๊ะ ออก ออก เหย่เจ้า เหย่เจ้าครั้งนี้ต้องขอบคุณนายจริงๆ ไม่เช่นนั้นการทดสอบนี้พวกเราคงจะตายไปแล้ว ฮึดูเหมือนว่านายจะไม่อ่อนแอขนาดนั้น ฮ่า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 ท้ายที่สุดแล้วฉันไม่สามารถพูดได้ว่าชาติที่แล้วของฉันให้คำแนะนำในการผ่านด่าน อย่างไรก็ตามเทพทั้งสามที่จางซวนเซอร์ทิ้งไว้ก็หายไปเช่นกัน เอ๊ะ ในที่สุดท่านก็มา ข้ารอท่านอยู่เลยนายท่าน เธอคนนี้คือความปรารถนาทั้งสามของจางซวนเซอร์เหรอ ท่านผู้นำท่านกลับมาแล้ว ข้าจะดูแลทุกสิ่งที่ท่านไว้วางใจให้ข้าอย่างดี ฉันชื่อเหย่โจวเธอจำผิดคนแล้ว ข้าจะไม่ผิดหรอกท่านยังเหมือนเดิม ให้ข้ากลับไปติดตามท่านต่อไปนะ เอะอะไรนะ เอ๊ะ เหย่โจวอึก นายท่านโปรดอย่ากังวล ข้าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของท่านในตอนนี้ ในทางตรงกันข้าม การฝึกฝนที่ข้าเก็บไว้สามารถช่วยท่านในการฝึกฝนปัจจุบันของท่านได้ นี่คือศิลปะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากจากสวรรค์ที่ท่านฝึกฝน ข้าได้ปลูกฝังความทรงจำของการฝึกฝนในร่างกายของท่าน โดยหวังว่าจะช่วยให้ท่านไปถึงจุดสุดยอดได้อีกครั้ง ฮ่า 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 เหย่เจ้านายเป็นยังไงบ้าง เออ ฉันไม่เป็นไร คนที่ควรจะเป็นเทพทั้งสามตอนนี้ได้หายตัวไป แล้วการทดสอบของเราล่ะ เอ๊ะ ดาบทำลายสวรรค์ ความลับที่แท้จริงของการขัดเกลาร้อยครั้ง นี่คือ หนังสือไถ่ชิงซวนเจิ้น นี่คือสมบัติลับในเทพทั้งสามซิ่งเหยา ซึ่งหมายความว่าเราได้ผ่านการทดสอบแล้ว ดูสิ อุปสรรคหายไปแล้ว การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว เยี่ยมมาก ในที่สุดก็จบลง เจอเขาแล้ว อยู่นิ่งๆ อย่าขยับ ฉันเป็นหัวหน้าตระกูล วันนี้นายทำพวกเราไว้แสบมากเลยนะ วันนี้นายทำพวกเราไว้แสบมากเลยนะ เออ ฉันทำเหรอ ตอนนี้ฉันอยากจะลงโทษแกแทนเท่าที่แกฆ่าทั้งหมด ทำไมคุณเหย่โจวถึงหยุดผม แม้ว่าเขาจะสมควรได้รับมัน แต่เรายังคงต้องส่งเขาให้กับหัวหน้าตระกูล ถ้าเราฆ่าเขาที่นี่เราก็ไม่แตกต่างอะไรกับเขา ท้ายที่สุดแล้วการฆ่าคนก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย สิ่งที่คุณเหย่โจวพูดนั้นถูกต้อง ตามที่คิดไว้คุณเหย่โจวอุดมการณ์ของเขาอยู่นอกเหนือจากการเข้าถึงของเรา การทดสอบสิ้นสุดลงแล้ว กลับไปลุยกันต่อ โอ้ หยุนลี่และคนอื่นๆอยู่ในดินแดนลับเป็นเวลาสี่ชั่วโมง ไม่เคยมีผู้ทดสอบคนใดอยู่ดินแดนลับนานขนาดนี้ พี่ชายทำไมพี่ดูแย่จังเลย ไม่ต้องกังวล ตระกูลของฉันจะไว้ชีวิตหยุนลี่อย่างแน่นอน ถ้าลูกของฉันชนะ เพื่อนๆลูกศิษย์ไม่ได้รับอนุญาตให้ฆ่ากันระหว่างการทดสอบ และการทดสอบยังไม่สิ้นสุด <laughs> ฮ่าฮ่า เมื่อการทดสอบของลูกชายของฉันสิ้นสุดลง มันจะเป็นวันที่ฉันกลายเป็นหัวหน้าตระกูล เมื่อถึงเวลาพี่จะต้องสละตำแหน่งในฐานะหัวหน้าตระกูลอย่างเชื่อฟัง เอ๊ะ กลับมาแล้ว หยุนลี่ พ่อคะ หนูผ่านการทดสอบแล้ว ดีมาก ซวงเอ๋อ ทำไมลูกถึงกลายเป็นแบบนี้ ใครกันที่กล้าทำร้ายซวงเอ๋อของฉัน พวกเขาทำร้ายลูกหลานของตระกูลเฉินในดินแดนลับอย่างไร้เหตุผล และพวกเขาสมควรได้รับสิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ ไอ้พวกเสสวะ อึก คุณเหย่โจว แกนี่เอง กลุ่มลูกชายของคุณตั้งใจจะฆ่าทุกคนในดินแดนลับ และมีพยานทุกคนอยู่ที่นี่ ใช่แล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังใช้ภาพลวงตาเป็นแผนเพื่อฆ่าลูกศิษย์คนอื่นๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเหย่โจวเราคงถูกฆ่ากันเป็นกลุ่มๆ เป็นไปไม่ได้ พวกแกต้องใส่ร้ายฉัน วันนี้ฉันต้องให้แกชดใช้ด้วยชีวิตเพื่อลูกชายของฉัน เฉิงหลง หยุนลี่ชนะการทดสอบแล้ว เหย่โจวคือผู้พิทักษ์ของหยุนลี่ นายจะทำอะไร แน่นอน ฉันต้องหาความยุติธรรมที่เป็นของฉัน เฉิงหลงยี่เฟิง การตายของลูกชายของฉัน และตำแหน่งหัวหน้าตระกูลสิ้นสุดลงในวันนี้ ค่ายกล เออ มันถูกวางแผนไว้แล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เออ อา การก่อตัวนี่ มันสามารถดูดซับพลังที่แท้จริงของผู้ฝึกฝนในค่ายกลได้เหรอ นี่คือค่ายกลการสังหารปีศาจชูล่า ค่ายกลความชั่วร้ายที่น่ากลัวและลึกลับอย่างยิ่ง เมื่อการก่อตัวสำเร็จแล้ว คนในค่ายกลจะถูกบังคับกักขัง และพลังที่แท้จริงของคนที่ติดอยู่จะดูดดูดซับอย่างต่อเนื่องเอาไปให้คู่ไล่ เวนเอ้ย ฉันออกไปไม่ได้ เว้นแต่เฉิงหลงจะปลดล็อกค่ายกล ผู้ที่ติดอยู่ในค่ายกลจะถูกดูดซับพลังที่แท้จริงจนแห้งและตาย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการจัดตั้งค่ายกลนี่ต้องใช้การสังเวยวิญญาณเป็นจำนวนมาก อะไรนะ ฉันประเมินความทะเยอทะยานของเฉิงหลงต่ำเกินไป ไม่คิดเลยว่าเขาจะบ้าคลั่งขนาดนี้ ฉันเกรงว่าฉันจะไม่สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้หากฉันเลื่อนตำแหน่ง เฉิงหลง นายใช้วิธีชั่วร้ายแบบนี้ นายไม่กลัวการลงโทษของพระเจ้าหรอ การลงโทษจะทำอะไรกับฉันได้ ขอเพียงเชื่อฟังฉัน ถึงเวลาแล้ว มายอมรับชะตากรรมของแก เออบาเลียแสงสีม่วง อึก เชิงหลงอย่าได้ใจให้มากเกินไป ฉันไม่คิดเลยว่าในค่ายกลนี้แกจะกล้าใช้เทคนิคลับบีบร่างกายของแกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง น่าเสียดายที่มันจะกลายเป็นความแข็งแกร่งของฉัน มัดเหล็กจื้อหยาง อึกสวยแล้วเหย่โจว ไปลงนรกซะเถอะ เรื่องนี้เป็นความผิดของคุณ คุณจะไม่รอดหากคุณทำชั่ว เอ๊ะ เบื้องหลังของเหย่โจวคือหยางเซินเขาผ่านการทดสอบในดินแดนลับและมาถึงขั้นหยวนเซินจริงๆหรอ หยางเซินเป็นทักษะที่ครอบครองโดยขั้นที่ แปด วงเล็บขั้นหยวนเซินของระดับที่ สิบสอง ของการฝึกฝนอมตะ ในเวลานี้ภาพที่อยู่เบื้องหลังเหย่โจวคือความปรารถนาทั้งสามที่ประจักษ์ของจางซวนเซอร์ซึ่งทุกคนเข้าใจผิด ในเมื่อคุณต้องการพลังของฉันมาก งั้นฉันก็จะมอบมันให้กับคุณ ว่าไงนะ